นมัสเตครับ ผมครูปอนโยคะนะครับ พบกันอีกเช่นเคยกับอาจารย์คมภควัฒน์นะครับผม
ครับ
ในวันนี้อาจารย์คมภควัฒน์จะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆ คือพระอะไรครับ
อันนี้เป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรุ่นแรกนะ
อ่าอาจารย์ที่เซียนเขาไม่นิยมกันเนี่ยครับพิมพ์นี้
นะ เออ เนี่ยสมัยก่อน
ครับ
สมัยในอดีตจนปัจจุบัน
ครับ
พวกเซียนไปตีเกนะพวกเนี้ย
อืมแล้วอาจารย์จะมาเผยความลับอะไรครับในพระองค์นี้
มันมีความลับโหยิ่งใหญ่เลยในในเหรียญเนี่ยนะ
ครับ อื ม ครับ
คือถ้าใครมีคุณเก็บรักษาให้ดีนะเดี๋ยวเรา จะเปิดเผยความลับให้ดูนะเนี่ย
ดีครับอาจารย์ ครับ
เนี่ย เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะ
ครับ
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเป็นเหรียญจบ
อืม
ที่ใหญ่พอสมควรเนี่ย
องค์ใหญ่เลยใช่ไหมฮะ ใหญ่เคืองเลย
ใช่ เนี่ยเป็น เหรียญปฐมมาฤกษ์ที่ท่าน
อืม
เริ่มสร้างพระออกมานะ
ครับ
ที่จะสร้างเป็นพวกเหรียญจอบใหญ่จอบเล็กของท่านเนี่ยนะ
ครับอาจารย์
รู้ไหมเหรียญรุ่นเนี้ย ท่านสร้างออกมาแล้ว ท่านไปให้อาจารย์ของท่านช่วยปลุกเสกให้ด้วย
ใครครับอาจารย์อาจารย์ของท่าน
คือสมเด็จพระเจ้าโตพรหมรังสีเนี่ยแหละ
ก็คือ
หลวงปู่โต
ตอนช่วงนั้นก็คือหลวงหลวงปู่โตหรือพุทธสมเด็จพระจารย์โตยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ใช่
อ๋อ เพราะว่าหลวงพ่อเงินก็คือเป็นลูกศิษย์ของสมเด็จพระจันทร์โตอยู่แล้ว
เป็นลูกศิษย์ ใช่ ท่าน
ว้าว
เนี่ยคนไม่รู้นะเนี่ย
สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับ ถ้าคนรู้ความลับเนี้ย
ใช่ นะความลับพวกเนี้ยนะ
เออ ครับ
พุทธคุณเดี๋ยวเราจะให้ดูเราไม่ใช่ว่า
ครับ
พูดลอยๆนะ
อืม
นี่เรา สื่อได้ทั้งทางวิทยาศาสตร์และทางด้าน
ครับ
ญาณสัมผัสต่างๆที่เรา
ครับ ดีครับอาจารย์ไหนอาจารย์ลองพิสูจน์มาทีละทีละอย่างแล้วกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ
นะพวกเนี้ยนะ พอนะ นะ เรา ให้ดูกายภาพของเนื้อก่อนนะ
ครับ ดีครับ
เนื้อพวกเนี้ย นะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ลายตามมุ้งขึ้นมาเลยนะอาจารย์
เนี่ย การหล่อโบราณสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
หลวงพ่อเงินนะไม่ว่าจอบเล็กจอบใหญ่ รูปเหมือนรอยองค์
ครับ
พิมพ์ขี้ตาหรือพิมพ์นิยมถ้าของแท้เราจะเจอลายตามุงเหมือนกันใช่ไหมที่เราผ่านมาเออ
ครับ ถ้าพระที่เขาทำเลียนแบบยุคใหม่ๆไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา เขาสามารถที่จะมีความสามารถในการทำลายตามมุ้งแบบนี้ได้ไหมอาจารย์
ยากไม่มีละท้าได้เลย
มันเกิดจากอะไรครับอาจารย์แบบเบื้องต้นเบื้องต้นที่ไม่ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ
ท้าได้เลย คือ คือ มันก็ต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์มาเพราะว่า จากที่เราศึกษานะ
ครับ อืม
ไอ้ลายตามุงเนี่ยเกิดจากโลหะหลายตัวที่อยู่ในองค์พระ
ครับ ครับ
ในในหล่อโบราณนี่แหละ
ครับ อืม
ตอนนี้ ไอ้โลหะแต่ละตัวเวลามันเย็นมันเซ็ตตัวจะไม่เท่ากัน
ครับอาจารย์
มันก็จะดึงกันเป็นเส้นในหลักวิทยาศาสตร์นี่แหละ
อ๋อมันก็จะหนังเหี่ยวเหี่ยวย่นย่น
ใช่เออมันก็เป็นลายตามุงเพราะว่ามันหดตัวไม่เท่ากัน
อ่าแต่คำว่ารอยตามมันก็คือเป็นศัพท์เทคนิคของเซียนโบราณ
ใช่เนี่ยที่เราเห็นนะเห็นไหม
อ่า โอเค
เนี่ยลายตามุ้งเนี่ย
ครับอาจารย์
มันจะขึ้นนะเห็นไหม
อ่า
อย่างใครมาขีดเขียนเนี่ย
ครับ
ซึ่งในรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ว่าคีตา และพิมพ์นิยม
ครับ
จอบใหญ่จอบเล็ก
ครับ
ถ้าแท้ๆขึ้นลายตามุ้งเหมือนกันหมด
อ่า
เนี่ย ผมถึงบอกว่าเป็นปฐมบทในการสร้างพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนี่แหละ
ครับอาจารย์
และท่านสร้างแล้วองค์แรกเนี่ย ท่านไปให้อาจารย์ท่านก็คือสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมศรีท่านช่วยปลุกเสกให้ด้วย
ครับ อื
เนี่ย
มสาธุสาธุ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นความลับที่หลายคนเขาไม่ทราบอย่างน้อยผมว่าถ้าผู้ชมทางบ้านมีเก็บไว้นะตั้งยุคนั้นนะ
ครับ ครับ
ผมว่า เขาจะได้รู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีพุทธคุณสูงนะ
ครับ อืม
ที่ว่าสูงเพราะอะไรเดี๋ยวเราให้ดูหลักฐานด้วยนะ
ครับอาจารย์
เนี่ย การปลุกเสกเราจะเห็นเส้นพุทธคุณเยอะนะ
ครับที่ไม่ค่อยชัดเพราะว่าพระท่านเป็นองค์กลมๆนะครับ
ใช่ใช่เนี่ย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 
ก็เลยถ่ายรูปยากนิดนึง
เออเราเราเราดูเส้นมีทั้งขาวทั้ง
<laughs> ครับ อ่า
สีแดง มีทั้งคงคำพันแม่ตา
ครับ
แล้วก็ดูรักที่ลงนะ
ครับโอ้มีรักด้วยเหรออาจารย์
จนรักมันเสื่อมเลยนี่นี่รักจีนนะเนี่ย เขา
อ่า
เขาทารักจีนมาเก่าเนี่ย ดูความเก่าของเกล็ดรักก็รู้แล้ว
ไม่น่าพระเขาเลยยังดูค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะปัจจุบันนี้อยู่ก็คือเขาถนอมพระไว้
คือ เขาเก็บไว้นานแล้วพอดีเอามาให้อาจารย์ตรวจดู
ครับอาจารย์
แล้วมันก็ พบสิ่งที่แบบว่าคนเนี่ยคนดูรักเนี่ย
ครับ
หาคูปองดูไหม
ครับ
เนี่ยมัน มันไม่ใช่ของใหม่ใช่ไหม
อ่า
สมกับอายุร้อยห้าสิบปี
ครับก็เหมือนคนเหมือนคนอายุเยอะก็หนังเหี่ยวหนังย่นหนังยานไป
ที่หลวงปู่ช่วย ใช่เนี่ยเนี่ยคือรักเก่า
ฮะครับอาจารย์
เนี่ยแหละมันเป็น สิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นพระแท้แต่คนไม่รู้เพราะไปเจอเสียมากรกำลอมตีเกมานานแล้วพวกเนี้ย
ครับ อ่า ครับ
เนี่ยพอดีเจ้าของเขาก็ติดตามมา
ก็ดีผมได้ศึกษาเลยว่าพระองค์นี้มีของดี
อาจารย์ เนี่ย ก็ดูเนี่ยปอน
<laughs> มีหลักฐาน
เนี่ยเราเอาเหรียญนี้ไปตรวจค่าโลหะดูที่มีอะไรนะดูเนี่ย
ครับเสียดายผมไม่ได้หาพิมพ์นี้เลยนะเนี่ยเพราะผมคิดว่า
โอ้ยาก
เซียนเขาบอกเขาไม่เล่นกันไงมันไม่มีในสารระบบโอ้โหพอมาเช็คค่า
เออ เนี่ยก็ไม่เล่นไง มีอะไรมั่ง
มาเช็คกล้องพันหกร้อยเท่า
อ่ะอ่ะดูมีอะไรมั่งสำคัญ
โอ้โห จุดที่สำคัญที่ครูบาอาจารย์ที่อาจารย์บอกหนึ่งหนึ่งเลย
เออเออ อืม
หล่อโบราณพิมพ์โบราณอะไรกันแล้วแต่เนี่ย
ต้องเจอ
ต้องมีอาร์เซนิกก่อน
ใช่คือสารหนูสารหนู
อาร์เซนิกคือ สารหนูสารหนูไว้สำหรับอะไรอาจารย์
สารหนูเนี่ยเป็นสารเมื่อก่อนช่างทองใช้
ครับ
ผสมไปเพื่อให้โลหะละลายตัวได้ดี
อ่า
และ มีความเงาด้วย
มีความเงา
ใช่
และที่สำคัญเนี่ยถ้าเป็นหล่อเหวี่ยงใหม่ๆก็คือการทำทองเหลืองใหม่ๆสมัยนี้ก็คือเขาจะใช้ทองเหลืองเป็นหลักหรือถ้าเป็นอ่าที่เขาเริ่มเลียนแบบที่พัฒนาก็จะเอาอ่าทองแดงกับสังกะสีมารวมกันแต่บังเอิญถ้าเป็นโลหะโบราณนะครับอาจารย์สอนผมเยอะ
จ้ะ ใช่แค่นั้น จะต้องมี ต้องต้องมีหลายตัว
จะต้องมีหลายตัวเพราะว่าเขายังไม่สามารถที่จะถลุงหรือแยกโลหะออกเป็นอย่างๆได้
เราเราท้าได้เลยนะ
ครับอาจารย์
ใครว่า พระองค์นี้เก๊คุณมาดูให้คุณเอาหลวงพ่อเงินที่ว่าคุณว่าว่าแท้เอามาตรวจเรา
โอ้โห อ่า
เจอ
มีทั้งเงินมีทั้งพาลาเดียม
เออมีเหล็กไหลด้วยเนี่ย
เหล็กไหล <laughs> โอ
คือ
้
คือ
ครับ
อาจารย์กสิทธิ์ช่วยกันปลุกเสกเต็มที่เนี่ยคนไม่รู้เนี่ย
โอ้โห
มีเหล็กไหลอยู่ด้วยเนี่ย
เสียดายไม่ได้หาเก็บไว้
เออเนี่ย
เออพอคนไม่เล่นราคาก็ยังไม่ได้แรงเสียดายเดี๋ยวต้องไปหา
เนี่ย เนี่ยก้อนนี้เลยเห็นไหมเนี่ยก้อนนี้เหล็กไหลนะเนี่ยให้ดูเนี่ย
<laughs> ครับอาจารย์เนาะ
นี่ไงอ่าดูก้อนนี้ที่ฝัน
อ๋อ
เหล็กไหลก็งอกได้นะเนี่ย
เหล็กไหลสีอะไรเนี่ยอาจารย์
ออกสีทอง
ออกสีทองเหล็กไหลสีทองว้าว
มีด้วยมีด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคนมันเนี่ยงอกมาสี่ห้าเมตรเนี่ยคนดูเนี่ย
ครับ อ่า อ่าเขาโตได้
ได้เห็นเออ มันมีชีวิตนะ
ครับอาจารย์
เนี่ยแหละผมต้องบอกว่าเราก็อย่างน้อยนำความรู้ที่ครูบาอาจารย์เผยแพร่มา ให้ สมาชิกได้ทราบเผื่อบางคนมีเก็บไว้ซึ่งไม่กล้าออกมาแล้วเพราะเซียนไปตีเก๊
ครับ แล้วแล้วรุ่นนี้เขาเขาเขาหล่อหล่อโบราณ
หล่อโบราณนะที่เจอ
อาจารย์ลองอธิบายแบบคร่าวๆที่หล่อโบราณนี่ก็เหมือนพิมพ์ขี้ตาพิมพ์นิยมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาดูพิมพ์ขี้ตากันนะครับผม
คือ ใช่
อ่า
ก็คือทำหุ่นเทียนหุ่นอะไรทั้งนั้นแล้วก็เท
ครับอาจารย์
นี่รอยเทเขาขึ้นทางก้นจะเป็นรอยแล้วมีรอยตะไบเนี่ย
อ่า
นะรอยขึ้นเป็นช่อพวกนี้ยาก
เขาทำเป็นช่อ
ใช่พวกเนี้ย
อืมครับ
เนี่ย ถึงบอกว่า หล่อ
ครับ
โบราณพวกนี้มันหาไม่ได้ละ
ครับอาจารย์ ว้าว
ซึ่งในเจ้าของเขาบอกว่า ส่วนใหญ่คลิปที่เขามาให้อาจารย์เผยแพร่เนี่ยให้ความรู้ด้วยถ้าใครอยากเช่าบูชาก็
ครับ ครับ
เขาก็ยินดีให้เช่านะเพราะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินยุคแรกๆอ่าจอบใหญ่จอบเล็กมันเช่ากันเป็นล้านเนี่ย
ครับ ครับ โอ้ก็เป็นล้านครับ
แต่ถ้าอันเนี้ยมีมีใบตรวจค่าโลหะมีพาราเดียมไม่เห็นอย่างเงี้ย
โอ้โหแน่นอน
เช่าแค่หลักแสนกลางๆฮะนะเนี่ยมีมีค่าเออประมาณห้าแสนนะเขาก็ให้
แสนกลางๆก็ปล่อยได้ละ ถ้าถ้ามีคนสนใจก็สามารถเข้ามาหาอาจารย์คมได้
เนี่ย มาดูได้ เรามีใบรับรองและมีใบตรวจแร่
อ
โลหะให้ดูเพราะว่า
ื มครับ
มันมันเป็นเผยแพร่สิ่งที่ครูบาอาจารย์สร้างไว้ให้คนรุ่นหลังได้ทราบเนี่ยอันเนี้ยใช่ไหม
ครับ อ่าครับผม
เดี๋ยวเนี่ยใช่ไหม
ได้ครับถ้าใคร อ่ามีความสนใจก็มาหาอาจารย์คมภควัฒน์ที่ตึกแดงชั้นสองโซน
สนใจ ได้ครับ
A ได้นะครับผมเปิดทุกวันไหมอาจารย์
ใช่ นะครับ ทุกวันนะครับ
ทุกวันนะครับหรือถ้าใครมีพระเครื่องแบบนี้
วันนะครับ ครับ
หรือมีพระเครื่องที่อยู่ที่บ้านหรือที่ครอบครองไว้อยู่แล้วเคลือบแคลงสงสัย
ครับ ครับ
ก็มาเรียนรู้หรือมาให้อาจารย์ให้คำแนะนำได้นะครับ
ครับ ครับ
โอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมนามัสเตครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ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 